สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรานะครับ ช่องกินจั๊บกินแจ๊บ Channel นะครับ
เดี๋ยวกินจั๊บกินแจ๊บครับ
เที่ยวกินจั๊บกินแจ๊บครับ มื้อนี้เฮามากินแกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ แซ่บๆ นะครับ มีลูกโดด มีบักอึนะฮะ แล้วก็เฮามีเครื่องเคียงก็มีแคบหมูนะฮะ แล้วก็เห็ดเข็มทองชุบแป้งทอดนะครับพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน
ซิมก่อนเลยครับ นัวดีอยู่
อะไรวะ ปลาร้าข้าวเหนียวครับ มีเห็ดหอมนะ ผักชีลาว มาเลยพี่น้อง กินข้าวแลงนำกัน ใช่ครับ ดูดู กินเลย อันคลิปแรกเราก็พากินอันไส้กรอกอีสานพี่น้อง แซ่บ นี่เลยพามากินแกงหน่อไม้นะครับ
ใส่เห็ดหูหนูก็แซ่บเด้
มีผักกาดหอม อันนี้รสชาติผักขาวนะพี่น้อง หอม
ซดน้ำแซ่บๆ ฮ้อนๆ อากาศก็ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย
ฮ้อนๆ
ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ซดใส่ลูกโดดจักคำเผ็ดๆ
แซ่บ
ข้าวจุ้ยจ้ำบาด เห็ดเข็มทองก็กรอบดีเนาะ
จ้ะ กรอบๆ ครับ เอิ้นว่าอาหารฟิวชั่นเนาะ
ลองซดมันไปเห็ดหูหนูกัน เห็ดหูหนู ยังกรึบๆ ดีดี นัวดีแต่ไม่นัวเลิก คันนัวเลิกมันเค็ม
อันไหนพอดี
คำใหญ่ๆ เนาะ
บักอึ บักอึ
บักอึก็หวานดีดี
สด
ขอลูกโดดอีกอะ
จัดเลย
นี่ไงลูกโดด
แซ่บ เผ็ดจวดจัด ลูกโดดออกฤทธิ์ละ กินผักดีเลยนะ รส
มีตรงนี้ไง เพราะแต่ลูกโดดหน่วยใหญ่ หน่อไม้ก็ตอนใหญ่คือกัน เข้าปากก็สิบ่ลง
นี่พี่น้อง ลูกโดด เห็นบ่ เอามาให้ ต้องตัดแล้วไหม ลูกโดดคำใหญ่ๆ ข้าวเหนียว เบิดแล้วพี่น้อง รสชาติ
กินน่ะ คำสุดท้าย แซ่บ
มาพี่น้อง สุดท้ายเลย เอามา หนึ่ง สอง สาม ครับ เดี๋ยวอิ่มได้ปะเนี่ย
ยังแต่น้ำ
เบิดแล้วตั๊ว <laughs> แซ่บอันนี้เบิดแล้วตั๊วพี่น้อง เหลือเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องคันมักก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ
เป็นกำลังใจให้ทิวกับเบียร์นะครับ ที่เฮาสิได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับ ว่าเฮามีแนวเป็นตาแซ่บอิหยังมากินนะครับ ชวนพี่น้องกินข้าวไปนำกันนะครับ จั่งใดก็ฝากกินจั๊บกินแจ๊บ Channel ด้วยนะครับ สำหรับมื้อนี้ทิวกับเบียร์ต้องลาไปก่อนนะครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ